อ้าววันนี้เรามาอยู่กันที่
วัด
วัด
จุกเชอ
จุกเออโอ้โหบรรยากาศ
หืม ลมลื่น
แม่น้ำบางประกง
นี่เห็นเลย
ลมลื่นมากครับเนี่ยวันนี้มาดีนะพรมน้ำมนต์ให้เราด้วย
ใช่ แดดไม่ร้อน
นะมีพรมน้ำมนต์ให้เราด้วย
มีโปรยปลายนิดหน่อย แล้วก็ได้ข่าวนะครับว่าที่นี่มีท้าวเวสสุวรรณ
มีท้าวเวสสุวรรณ
อ่าขอพรเรื่องร่ำรวยกับรุ่งเรือง
โอ้
ว้าวสองเท้า
สองเท้า
นี่
ร่ำรวย
รุ่งเรือง
รุ่งเรืองไปดูกันเลย
ไปดูกันดีกว่า
เรามาถึงที่กันแล้ว
ใช่
ไป
ดูชุดบูชาข้างในก่อน
ชุดบูชาก่อนชุดบูชา
ไป
จำหน่ายน้ำแดง
ได้นะคะ ซ้ายมือ
ครับ
อย่างนี้
หกสิบบาทขวามือหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อ๋อครับ
อืม
ค่ะ หนึ่งร้อยจะเป็นชุดใหญ่จะได้หมากพลูแล้วก็น้ำมันเติมตะเกียง
ครับผม
ชุดจะจัดให้ไหว้ได้สององค์ ให้ไหว้องค์สีม่วงก่อนแล้วก็เป็นองค์สีแดง
อ๋อ อืม
นี่นะครับ เขาจะแนะนำบอกว่าไหว้องค์ไหนก่อนนะครับ
คือให้ไหว้องค์สีม่วงก่อน
สีม่วงก่อนแล้วก็ไปองค์สีแดง
แล้วก็องค์สีแดง ชุดละหนึ่งร้อยบาทสองคนสองชุด
อ่ะ สองชุด
นี่ครับคนละชุดชุดละหนึ่งร้อยบาท
อ่ะ ชุดนะสาธุ ใส่อ้าวใส่นี่เหรอ
ค่ะเดี๋ยวตู้ทำบุญได้
<laughs> เดี๋ยวตู้ทำบุญ
องค์สีม่วงนี้จะขอเกี่ยวกับการงานค้าขาย
ปึ๊บ
ครับ
สอบเลื่อนขั้นชีวิตติดขัดและสุขภาพนะคะ
อ่า
องค์สีแดงโชคลาภเงินทองและสุขภาพ
อ่าสององค์
แล้วก็หยิบกุหลาบโต๊ะกลางเลยค่ะสองดอกค่ะ
อ๋อ
กุหลาบอ๋อมาหยิบ
ค่ะ
ดอกกุหลาบ
กุหลาบกุหลาบ
สองดอก
แล้วก็ธูปสิบสอง
นี่ได้กุหลาบแล้วสองดอก ธูปอีก แล้วกูทำไมไม่วางก่อนวะ
อ่าหกนั่นน่ะสินะ <laughs> ทำไมเราไม่วางป่าพร้อมแล้วก็ดันลงเลย
อ่ะ อ่ะยังไงเราจุดธูปก่อนเนาะ
ใช่
สาธุ ขอให้ลูกมีโชคมีลาภ มีเงินมีทอง มีโชคมีลาภไปฝากแฟนรายการด้วยเธอสาธุสาธุสาธุ
แล้วก็เปิดน้ำหนึ่งขวด พอเขาแบ่งซ้ายขวา องค์ม่วงเสร็จแล้วก็องค์สีแดง
สาธุสาธุสาธุขอโชคลาภให้แก่แฟนรายการด้วยเถิดสาธุ
สาธุ
ทีนี้เราก็จะไปผูกผ้า
ผ้าสามสี
ผ้าสามสี
ก็ได้มาจากที่เรานั่นแหละของถวาย
จะมีอยู่สองต้นที่เราจะต้องผูกเรามาผูกต้นต้นต้นองค์แดงก่อน
อ่า
เฮ้ยเขาไงเนี่ยอ๋อเขาต้องต่อผ้า
อ้าวต้องต่อผ้า
ต่อผ้าให้มันยาวๆจะได้ของที่ต้นได้ต่อผ้ายาวๆปึ๊บ อ่า ต่อเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็มา
ผูกที่ต้นเลย
ผูกที่ต้นเลย
วืบ
เราจะไปยังไงวะ
<laughs> ยังไงครับนะยังไงครับเนี่ย
นี่ ไหนวะ อ่านี่นะได้แล้ว
อุ้ย
โอ้พอดีเลย
สุดยอด
อึ๊บ เอาแน่นๆนะแน่นๆแน่น
แน่นๆเลยนะ เออ
ๆเนื้อเนื้อครับเนื้อแน่นๆนี
เนื้อเนื้อเน้น เน้นแน่นๆนี่
่ อ้าวผูกมาได้เปล่ามาอ้อมให้
โอ้ยขอบคุณครับนี่ถ้าไม่มีนาจะอยู่ยังไงเนี่ย
เออ นี่แขนสั้นแขนสั้น
นี่ แขนสั้นแขนสั้น
แขนสั้นไปหน่อย ไปองค์โน้นต่อ
ป่า
อ่ะอีกอีกต้นหนึ่ง
อีกต้นหนึ่ง
มา
มา
ผูกต้นนี้ต้นที่สอง
อีกต้นหนึ่ง
อีกต้นหนึ่ง
โอ้นี่ปึ๊บ
ปั๊บ ให้มาท้าวรุ่งเรือง
รุ่งเรืองรุ่งเรือง
มาขอโชค การงาน เลื่อนตำแหน่งตำแหน่ง
นะ
มัดให้แน่นๆเนื้อจะได้ตำแหน่งดีๆ
โอ้ นี่ครับนะโอ้ยขอบคุณครับ
นะ
นี่แน่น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 
ไหนเอาแน่นๆ
แน่นแน่นเลยเนี่ยแน่นแน่น นี่
มาหลังจากนี้เราก็ไปขอพรกัน
ใช่ไปครับ
ที่นี่พิเศษสุดๆเราสามารถเข้าใกล้ชิด
ครับผม ท้าวเวส
ท้าวเวส
ก็คือเขาให้กอดข้อเท้า
ใช่
ขอพร
ขอพร
ซึ่งท้าวเวสองค์นี้เนี่ยจะเป็นท้าวเวสด้านความรุ่งเรืองนี่กอดกอดข้อเท้าแล้วก็ขอพรได้เลย
อ่า
การงาน
การงาน
ใช่เลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นได้หมด
เออได้ตำแหน่งดีๆขึ้นไปขอมาขอพรที่นี่เลยนะครับ
ใช่ นี่มามากอดข้อเท้าแล้วก็ซิบบอกท่าน
อ่ะ ไป
ไปโหนี่นี่นี่ กอด ไม่ถึง
อันนั้นแน่นๆเลย
แน่ๆเลยแน่ๆเลย
ขอหน้าที่การงานขอให้รุ่งเรือง
ขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรือง
ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเจ้านายขอขึ้นเงินเดือนเยอะๆด้วยนะครับ หลังจากที่เราขอท่านท้าวรุ่งเรือง
ใช่
เราไปต่อกันที่ท่าน
เท้าร่ำรวย
ร่ำรวยท้าวร่ำรวยไปเลยกันเลยครับ
ไปครับ ไปเลย
มา
อ่าถึงแล้ว
ท่านท้าวร่ำรวยอันนี้ขอพร
ขอพร
เรื่อง
ร่ำรวยโชคลาภ
ร่ำรวยโชคลาภโชคลาภ
ใช่
เราต้องไปขอโชคลาภอย่าดังไปอย่าดังไป
ไป
อันนี้ต้องขอแบบ เจ๋งๆเลยนะ
อ่าไปคนละข้างเลยนะ
คนละข้างนะ
อืม
ถูกงวดนี้ขอให้ลูกมีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองขอพรทั้งสององค์เลยแต่ในเช้านี้ก็ขอพรให้มีโชคลาภด้วยนะครับ
ขอให้ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภนะครับ
นี่ร่ำรวยร่ำรวย เราก็จะไป
จุดธูป
จุดธูปนำโชคให้แก่แฟนรายการด้วยครับวันนี้
ใช่มีติดไม้ติดมือฝากแฟนรายการสักหน่อย
นะ อ่าเราไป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 
ไปไปไปดูไปดูไปดูกัน
ไปดูอะไรไหมเลขนำโชคจะ ได้เลขนำโชคอะไรบ้าง
ใช่สีแดงยี่สิบบาท
ใครจับ
ครับน้าจับดีกว่า
จับนะ
นี่สีแดงยี่สิบบาท
เฮงเฮงเฮงรวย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  ล้วงลึกๆจะได้
นี่
เอ้า
อ่ะ
ขอให้สองอันน่ะ
สองอันเลย
เหรอ
หกตัว
ฮะ
หกตัวนี่ เออ
ให้เองเลือกให้หลานเลือกก่อน
เฮ้ยจุดพร้อมกันเลยปะล่ะ
ไม่เลือก
อ๋อ
ชอบอันไหนไง
นี่ขวาลายซ้ายดีอันซ้าย
อ่ะมา อันขวา สา
สาธุสาธุ
ธุ ขอให้เลขนี้โดนปังปัง ขอให้แฟนรายการร่ำรวยร่ำรวย สาธุสาธุสาธุ มาจุดเลย
มา
ไม่แปะเราก็แปะอย่างเดียวเลย ไหนวะ
นี่นี่นี่มาแล้วของผมมาแล้ว หลังจากที่จุดธูปเมื่อกี้ละของน้าได้เลขอะไรนะเมื่อกี้น่ะ
อ่า ผมก็ได้เลขสวยงามนะ
อ่ะ
หนึ่ง เก้า
อือหือ
สอง
โอ้เลขสวย
สวยไหม
สวยมาก
อ่ะแล้วของคุณหลานได้อะไรครับ
ของผมเนี่ยได้เลขเรียงเลย
อืม
สองสี่แล้วก็หก
โอ
อื้
เลขเรียงเลย
ม ใช่
อันนี้เดี๋ยวฝากท่านผู้ชมแฟนเพจเรื่องจริงผ่านจอคนที่จะมาขอโชคขอลาภที่นี่นะครับมันต้องทำความดีด้วย
หวังพึ่งโชคลาภอย่างเดียวก็ไม่ได้
โชคลาภมันไม่ได้
ใช่
รุ่นก่อนๆนี้ที่ที่มานะรุ่นก่อนๆที่มามีการจุดประทัดแก้บนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ครับผม เออ ใช่
เดี๋ยวนี้ทางวัดไม่ให้นะครับ
อืม
ขอให้คุณเปลี่ยนเป็น
ข้าวสาร
ข้าวสารเปลี่ยนเป็นข้าวสารมาถวายวัดเพื่อทางวัดเนี่ยจะได้เอาไปให้แก่ผู้ที่ยากไร้
อืม ใช่ เออทางโรงเรียนทาง
นะ ได้แจกโรงเรียน
โรงพยาบาลหรืออะไรก็ว่าไป
อ่าเดี๋ยวทางวัดเขาจัดการเองนะครับ
อืมเป็นเหมือนสายทานบุญส่งต่อกันไปเรื่อยๆครับ
สำหรับวันนี้ โชคลาภได้ไปแล้ว
บุญก็ได้ไปแล้ว
บุญก็ได้ไปแล้วแต่ทีนี้เหลือดวงอย่างเดียว
อืม อ่าดูอย่างเดียว
วันนี้กราบลากันก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ